โอ้โหมันยันนะมันยันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ ว้าย
ไป ไปแล้วถอยถอย ถอยเร็วเร็ว เร็ว ดูดูโอ้โห
เร็วๆรัดรัดรัดก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันบอลเดี๋ยวมันตาย
ป้าแน่ระวัง
เดี๋ยวมันตายอุ้ย
เฮ้ย ดึงมาดิ
อันนี้ถอยไป หางมันเดี๋ยวมันวิ่ง เดี๋ยวขึ้นมาดิ เดี๋ยวมันวิ่งเดี๋ยวมันวิ่งมันจะฟาดหางมันจะฟาดหาง
โอ้หางมันนั่นจริงว่ะ
เดี๋ยวอรุณ
ไปปล่อยนะ
ไปปล่อยไป
เอาไม่ท่านนะไม่ท่านนะ
เร็วเดี๋ยวมันตาย
กดหางไว้กดหางไว้
อย่าไปทำมัน เลือดที่เล็บมันออก อ่านพาไปทำเล็บก่อนไป
เมื่อก่อนเห็นเขาแบบตีกันนะแล้วก็จะตายอ่ะลิ้นห้อยแล้วเลือดเต็มเลยแล้วก็ตั้งแป๊บเดียวมันวิ่ง
โดน
ปล่อยเลย
ไม่ตาย
แม่จ๋าแต่มันเลี้ยวไม่กล้า
บอลไปแล้วบอล
เฮ้ยบอลไปไหนแล้ว อย่าประมาทนะ
แม่ตาแม่ตา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กัดนะ
ไปปะ
เอาตาขาหลังไปไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้มันคู
พี่ปอน แม่จ๋าไปจับพระเจ้าไป
อ่านมันหมดประทัดไป100 บาท
ฮะ
ซื้อประทัดไป100
ลูกเห็นประทัดอยู่ในท่อหมดเลยอะ
บอลถ้ามันโดนน้ำฝนมันจะฟื้นนะ โอ้ยดูหางแล้ว
โคตรยาว แม่จ๋า
เหี้ยเลยวันนี้
แม่จ๋า
ยอดจับเหี้ยเลย
แม่จ๋ามาจับพระเจ้าเลี้ยว แม่จ๋าพระเจ้าอยู่ตรงนี้มาจับแม่
โอ้ยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ